ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำวันศุกร์วันที่ 20 เดือนที่ 1 ในหัวข้อเรื่อง ความเชื่อที่ชนะโลกนี้ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม 1 ยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 4 เพราะทุกคนที่เกิดจากพระเจ้าก็มีชัยเหนือโลก และความเชื่อของเรานี้แหละเป็นชัยชนะที่มีชัยเหนือโลก 1 ยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 4 พี่น้องคะในข้อพระคัมภีร์ข้างต้นในฉบับ Amplified Classic กล่าวว่า เพราะว่าสิ่งใดก็ตามที่บังเกิดจากพระเจ้าก็มีชัยเหนือโลก และนี่คือชัยชนะที่ชนะโลกแม้กระทั่งความเชื่อของเรา ข้อนี้กำลังพูดถึงความเชื่อจากพระเจ้า จากพระคำนิรันดร์ของพระองค์มาถึงวิญญาณของเรา นั่นคือความเชื่อที่ชนะโลก ในพระธรรมโรมบทที่ 12 ข้อที่ 3 กล่าวว่า พระเจ้าปฏิบัติต่อทุกคนตามระดับของความเชื่อ ฮาเลลูยา จากนั้นในพระธรรมโรมบทที่ 10 ข้อที่ 17 กล่าวว่า ความเชื่อเกิดขึ้นได้ก็เพราะการได้ยิน และการได้ยินโดยพระคำของพระเจ้า นี่คือสาเหตุที่การเปิดเผยวิญญาณของคุณต่อพระคำจึงเป็นสิ่งสำคัญ พี่น้องขายิ่งคุณได้ยินและศึกษาพระคำมากเท่าไหร่ ความเชื่อก็ยิ่งมาหาคุณมากเท่านั้น ความเชื่อที่จะครองโลกของคุณด้วย ด้วยความเชื่อนั้นคุณมีอำนาจเหนือสภาวะการต่างๆและชัยชนะโลกและระบบของมัน อย่างไรก็ตามความเชื่อที่ไม่แสดงออกจะไม่ได้รับชัยชนะ คุณแสดงความเชื่อของคุณด้วยคำพูดและการกระทำ เพราะว่าพระคัมภีร์กล่าวว่าความเชื่อพูดได้ ดังนั้นจงปกครองโลกของคุณด้วยคำพูดที่เต็มไปด้วยความเชื่อของคุณ คำพูดของคุณมีพลัง สิ่งเหล่านี้มีพลัง ถ้ามีคนพูดกับคุณว่า แต่คุณได้กำลังพูดพระคำมาระยะหนึ่งแล้ว และไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จงเตือนสติพวกเขาถึงสิ่งที่พระคัมภีร์กล่าวว่า เมื่อเมฆเต็มด้วยน้ำ มันก็จะเทฝนลงมาบนแผ่นดินโลก ในปัญญาจารย์ บทที่ 11 ข้อที่ 3 ขอบคุณพระเจ้านะคะ พี่น้องคะ จงพูดพระคำต่อไปด้วยความเชื่อ และลดน้ำใส่เมฆของคุณด้วยการอธิษฐาน ขณะที่คุณทำ เมฆฝ่ายวิญญาณจะหนาทึบไปด้วยน้ำฝ่ายวิญญาณ และไม่มีสิ่งใดสามารถหยุดฝนที่ตกลงมาได้ สาธุการแด่พระเจ้า ให้เราประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแข็งแกร่งและยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงอยู่กับฉันและอยู่ในฉัน ฉันวางความไว้วางใจของฉัน ไว้ในพระองค์แต่เพียงผู้เดียว และวางความเชื่อของฉัน ไว้ในพระคำของพระองค์ โดยไม่คำนึงถึงความท้าทายในโลกปัจจุบัน ความเชื่อของฉันคือชัยชนะที่ชนะโลกนี้ ทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับผู้ที่เชื่อ และฉันเชื่อ ดังนั้นทุกสิ่งจึงเป็นไปได้สำหรับฉัน ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า พระคำของพระเจ้าหนุนใจแก่เราในเช้าวันใหม่นี้ว่า การติดสนิทอยู่ในพระคำของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้เราได้รับการเปิดเผย และทำให้จิตวิญญาณของเรามั่นคงในความเชื่อ และการดำเนินชีวิตตามพระคำนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก พี่น้องคะ ยิ่งเราได้ยินพระคำของพระเจ้ามากเท่าไหร่ ความเชื่อของเราก็เข้มแข็ง และรู้จักที่จะมีชีวิตอย่างที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็น เมื่อเราเผชิญกับสถานการณ์สิ่งใด เรารู้ว่าเรามีชัยชนะ เราตระหนักว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่าโลกนี้ การตัดสินใจของเราจึงยอดเยี่ยมในทุกวัน เพราะเรารู้ว่าเมื่อเราป่าวประกาศถ้อยคำของพระเจ้า และดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ ชีวิตของเราก็เต็มไปด้วยชัยชนะในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้านะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง พระเจ้าอวยพรค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์